แบรนด์เครื่องสำอาง Medi Jewelry ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในงานสุด exclusive ณโรงแรม Four Seasons Bangkok โดยแบรนด์นี้ถือกำเนิดขึ้นจากความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ทางการแพทย์ ภายใต้การนำของนายแพทย์ชินยงวอน ผู้เป็นทั้งประธานบริษัท Medi Jewelry และผู้อำนวยการโรงพยาบาลจิวเวลรี่ โรงพยาบาลศัลยกรรมความงามชั้นนำจากประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างสูงในวงการศัลยกรรมความงามระดับนานาชาติ การเปิดตัวในครั้งนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากวิสัยทัศน์ของมาดามพัดซัง ผู้อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ระดับ high profile ซึ่งต้องการถ่ายทอดประสบการณ์การดูแลตัวเองอย่างลึกซึ้งและน่าประทับใจ แก่แขกผู้มีเกียรติ โดยภายในงานนอกจากจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Medi Jewelry แล้ว ยังมีโชว์ไฮไลท์สุดพิเศษด้วยครับ
เป็นไงบ้างครับผม
การเปิดตัว
วันนี้ก็เป็นงานเปิดตัว Medi Jewelry นะคะ ก็คือเป็นยันเล็กๆ อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ได้แบบ grand opening อย่างเป็นทางการ เราแค่ soft opening แต่ดูทุกคนนั่งมองว่าอันนี้ soft opening เหรอเนี่ย
ชอบมาก
อันนี้ soft อันนี้แค่ soft เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว grand จะใหญ่กว่านี้เพราะว่าเราได้แบบดีเจมะตูมมาวันนี้ให้เกียรติมาในงานวันนี้ต้องบอกตื่นเต้น อันนี้ก็ต้องบอก soft ก่อนเดี๋ยวจะใหญ่กว่านี้อีกค่ะ
ค่ะ ที่ซ้อมวันนี้เราเปิดเรามีอะไรมาแบบว่า
ใช่
ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง
แนะนำให้เพื่อนๆเราได้เห็นกันบ้าง
ก็คือวันนี้เนี่ยค่ะก็คือว่าตัว Medi Jewelry เนี่ยค่ะก็คือว่าเป็นแบรนด์สกินแคร์เนี่ยค่ะซึ่งคิดค้นโดยคุณหมอ ก็คือวันนี้เราก็อุ้มคุณหมอดรชินมาเลย จากเกาหลีมาเลยบินตรงมาเลยจริงๆ แล้วคุณหมอเป็นคนคิดค้น
อืม
ตัว Medi Jewelry แล้วก็ทีมงาน เพราะว่าคุณหมอเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการทำศัลยกรรม
อืม
ก็คือคุณหมอเป็นเจ้าของโรงพยาบาลจิวเวลรี่ที่ประเทศเกาหลีด้วยค่ะวันนี้เราก็เลยแบบว่าอ่ะเอาคุณหมอมาแล้วก็เปิดตัวแบรนด์สกินแคร์ของ Medi Jewelry ด้วย
อืมจริงๆพอคิดค้นแล้วมันเหมาะสมเหมาะกับสภาพใบหน้าคนไทยยังไงบ้าง
มันเหมาะมาก ๆ เลย เนื่องจากว่าวันนี้ตัวที่เราเปิดตัวเนี่ยเป็น brightening ใช่ไหมคะ แล้วก็เทรนด์ตอนนี้คือมันเป็น glass skin แล้วด้วยราคากับคุณภาพต้องบอกเลยว่าราคากับคุณภาพเนี่ยมันเกินเบอร์จริง ๆ แล้วก็คุณหมอเนี่ยเป็นคนที่ make over หน้าพาร์ทก็คือทำในส่วนของแบบ facelift อะไรมา แล้วก็ Endotine ต่าง ๆ แล้วพัดได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Medi Jewelry หลังจากการที่เราทำ surgery มา แล้วมันได้ผลตอบรับที่ดีมาก เพราะทุกคนถามว่า เฮ้ยทำไมผิวดีขึ้น เราก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละค่ะ
อืม
Medi Jewelry ที่เราอยากจะแนะนำและให้คนไทยได้รู้จักแบรนด์นี้ค่ะ
ค่ะ
อย่างคุณหมอครับได้รับโจทย์ว่าจะต้องทำให้เหมาะสมกับคนไทย
คนไทย
ต้องทำยังไงบ้าง
อืม
ผลิตภัณฑ์ค่ะ
ค่ะกับ
원장님이 피부 태국사람 피부에 말라면 어떤 제품이
음.
좋을지
저희 MediJewelry 대표 신용원이라고 합니다. 저희 제품 중에서 여러 가지 라인이 있는데 그 중에 미백 라인이 두 가지 제품이 있습니다.
เขาบอกว่าเขาจะมีผลิตภัณฑ์ค่อนข้างหลายลายนิดนึงค่ะหลายอย่างแต่มันจะมีลายที่เป็นเกี่ยวกับพวก whitening หลักๆจะมีสองตัว
첫째는 앰플 제품, 그리고 둘째는 우리 크림 제품 두 가지가 있습니다.
ก็คือจะมีอันแรกเป็น ampoule ค่ะเป็นเซรั่มแล้วก็อันที่สองจะเป็นครีม
이렇게 동남아시아나 그리고 남미 이렇게 햇빛이 강한 나라에서는 우리 피부가 멜라닌 색소를 많이 생성하게 되는데,
เขาบอกอันนี้ก็คือคนแบบว่าในประเทศพวกตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะที่มีแสงแดดค่อนข้างแรงปุ๊บเขาเลยบอกว่าพวกเนี้ยค่ะพวกเม็ดสีเมลานินพวกเนี้ยค่ะมันจะค่อนข้างบอบบางต่อผิวประเทศนี้นะคะ
음, 저희 Medi Jewelry 제품에서는 그 멜라닌 색소가 생성되는 과정, 그 0단계, 1단계, 2단계, 3단계, 4단계까지 모두 block해서 멜라닌 색소가 완전히 만들어지는 것을 방지하는 제품들이 많습니다.
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันจะช่วยพวกป้องกันการให้ทำให้เม็ดสีเมลานินพวกเนี้ยค่ะมันทำลายผิวเขาบอกตั้งแต่ขั้นที่0 1 2 3 4เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยมันจะกันหมดเลยค่ะไม่ให้มันเม็ดสีเข้ามาทำลายผิวได้
음. 그래서 이렇게 햇빛이 강하고 자외선이 강한 나라에서는 저희 Medi Jewelry의 미백 제품이 엄청난 효과를 가져다 줄 수 있을 것 같습니다.
เขาเลยบอกสำหรับประเทศที่เหมือนกับว่าแดดแรงค่ะหรือมีรังสี UV แรงเนี่ยเขาเลยบอกว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็น line whitening ของเขาเนี่ยจะทำให้เห็นผลลัพธ์เรื่องนี้ค่อนข้างชัดเจน
อ่ะอย่างมาดามพัดครับแต่ละผลิตภัณฑ์คือ เหมาะกับคนที่มีปัญหาอะไรหรือว่าอยากเพิ่มเติมตรงไหนหรือเปล่าอยากถ้าจะแนะนำ
คือถ้ามาแนะนำเนี่ยก็คือว่าคนไทยเนี่ยคือจะกังวลเรื่องเกี่ยวกับฝ้ากระใช่อันเนี้ยคือตอบโจทย์เลยตอบโจทย์สำหรับคนไทยเลยเพราะว่าแดดบ้านเราแรงมากไม่มีวันไหนไม่แรงเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยค่ะที่อย่างคุณหมอแนะนำก็คือว่ามันไปยับยั้งแล้วก็ลดตัว เมทานีนใช่ไหมเมทานีนก็คือแบบว่าที่จะยับยั้งที่แบบอันเนี้ยเหมาะจริงๆมันกระจ่างขึ้นมันใสขึ้นจริงๆค่ะตรงนี้
อืมอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ถ้าใครสนใจจะได้ไปดูตรงไหนหรือว่ายังไง
ได้ค่ะสุดท้ายนะคะพัดขออยากฝากผลิตภัณฑ์ Medi Jewelry นะคะตอนนี้คือช่องทางการจำหน่ายเนี่ยค่ะตอนนี้คือติดต่อมาที่มาดามพัดซังก่อนตอนนี้ก็คือเราจะมีเพจของมาดามพัดซังก่อนแล้วก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการเพราะตอนนี้เราเป็น
네,네.
soft opening ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแจ้งช่องทางการจัดจำหน่ายอีกทีนึง
ย้ำว่า soft
soft ย้ำว่า soft
리허설 이야?
soft เป็นงาน
<laughs>
soft ที่เจ้าของงาน
อันนี้เป็นงาน soft
เปลี่ยน3ชุดเป็นงาน
โอ้
soft
ซึ่งยังไม่ได้งานยังไม่ได้เริ่ม
นี่ไม่พอใจมากมาใช้ชุดเดียวน้อยใจมาก
ไม่ อันนี้คือแบบว่าทุกคนบอกว่าวันนี้จะเปลี่ยนกี่ชุดเราบอกว่า
아, 괜히 긴장했 네.
2 ชุดทุกคนบอกพอเหรอต้อง3ชุดหรือเปล่า
รู้งี้หนูน่าจะแต่ง drag มา
โอ้โห
ลิซ่าหรือเปล่า ลิซ่าหรือเปล่า
ซื้อได้ที่ไหนนะครับ
ซื้อได้ที่ไหนนะสรุปซื้อสินค้าได้ที่ไหนนะ
ซื้อได้ที่ไหนคุณครับ
ตอนนี้ซื้อได้ที่ไหนก็คือซื้อที่เพจมาดามพัดซังก่อนนะคะก็คือเป็นเพจที่มาดามพัดซังเซอร์เจอรี่
อ่า
화상.
ก่อนเลย ตอนนี้
มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับช่วง
มีโปรโมชั่นก็คือว่าตอนนี้เราอยากโปรโมทแบรนด์ใช่ไหมเราก็ทำส่วนลดให้ตอนนี้ก็คือลดอยู่ประมาณแบบ 20% ก่อนเพื่ออยากให้ทุกคนลองใช้ว่าดียังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองเราเปิดตัวปุ๊บเราจะลดให้แบบเยอะกว่านี้อีก